สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆกันด้วย สวัสดีทุกคนกันด้วย ตอนนี้นี่ ตี 1ฮะ โอเค สวัสดีเมนูตอนดึก เมนูรอบดึกกันด้วย คลิปนี้ก็จะเป็น อาหารดึก EP 2 ก็แล้วกัน <laughs> เราจะเป็น EP ไปก็ได้ ทำอาหารดึกนะฮะ วันนี้ได้เมนูปูฮะ วันนี้ได้ปูนามา นี่ครับ เดี๋ยว ได้ปูนามานิดนึง นี่ เป็นไงล่ะ น่าจะมัน น่าจะอร่อยนะ โอเค อันดับแรกเราจะล้างก่อนนะ เดี๋ยวเราจะล้างกับปูก่อน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอาไว้ข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวเทก่อน เทก่อน เทเลย เทโลด นี่เราจะล้างก่อนนะ นี่ เห็นไหม ระวังหนีบมือด้วย นั่น จะเล่นมือกูแล้ว <laughs> โอ้ ข้างบนไม่ได้ ปลั๊กไฟ อันตราย <laughs> อันตราย อันตราย โต๊ะเปียก นี่ มาล้างข้างล่างกัน ปู นี่ครับ ปู อ๋อ ตัวนี้เดดสมอลเล่ละ <laughs> ตัวนี้เสียชีวิตไปแล้ว ปูตัวเมียนะ ตัวนี้ น่าจะมันว่ะ แกะดูไหม <laughs> เดี๋ยวเสร็จก่อนค่อยแกะดู น่าจะมันดีว่ะ ดูครับ โอ้ จะหนีบมือ ทำไงวะ จะได้ภาพสวยๆไหม อ่ะ เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ เอาไปไหนล่ะพ่อหนุ่ม <laughs> โอเค เดี๋ยวล้างก่อน ล้างก่อน ทำเวลาล้างก่อน โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ ตัวนี้ตัวผู้นะ นี่ เวลาดูตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวใช้นิ้วก่อน นี่เห็นไหม ตรงท้องนี่ ตรงท้องนี่ ตัวผู้มันจะเป็นเส้นนี่ เป็นเส้น เส้นตรงขึ้น ถ้าตัวเมียมันจะเป็นแผ่น เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ก็ตัวผู้นะ เป็นเส้น หาตัวเมียกันนะ นี่ตัวเมีย นี่ นี่ ถ้าตัวเมียมันจะเป็นแผ่นอย่างเงี้ย เป็นแผ่นใหญ่เลย แผ่นทั้งท้องเลยนะ สามารถแกะเปิดได้ เปิดได้นะ โอเค เดี๋ยวเรา ล้างดีๆก่อน วันนี้เราจะทำเมนู ปูเครื่อง คั่วปู คั่วปู เราจะคั่วใส่หม้อ คั่วใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่เกลือ แค่นั้นนะ โอเค แล้วก็จะทำ น้ำส้มตำด้วย เป็นเครื่องน้ำส้มตำที่ไม่ใส่ส้ม ใส่ มะละกอนะ เป็นน้ำเฉยๆ เหมือนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ แต่เป็นน้ำส้มตำ โอเค เราจะมากินกับปูกัน น่าจะมันเนาะ โอเคเดี๋ยวไปล้างอีกน้ำหนึ่ง ตอนนี้เราก็ล้างสะอาดแล้วโอ้มืดเมื่อกี้มืด <laughs> นี่ตอนนี้เราล้างสะอาดแล้วนะฮะ รอไปทำกับข้าวกันโอ้ดูมันหนีบกันเป็นยวงเลย <laughs> นี่ปูรูกีปูกี ไปเราจะมาหาหม้อกัน ครัวเดิม ของเรา เดี๋ยวแป๊บนึงยกหม้อนี้ออกก่อน หาหม้อ นี่เราจะทำหม้อเล็กพอนะฮะ น่าจะพออยู่มั้ง <laughs> ไม่รู้นี่ อ่ะเอาใหม่เมื่อกี้มัน มืดไปเลยมาเปิดไฟหน่อย โอเค เอาหม้อเราล่ะเอาหม้อเราอยู่นี่ อ่ะอันดับแรกเราจะใส่น้ำนะใส่น้ำเลย น้ำเยอะไปหน่อย เราจะคั่วแบบให้แห้งนะ อันนี้คือน้ำเยอะๆคือเราจะใส่ให้มันแบบ ให้ตัวปูมันสุกดีก่อน แล้วเราจะเริ่มเอาน้ำออกนะฮะเวลาปูสุก เป็นไงเป็นไงพ่อหนุ่ม ยังไง นี่ โอ้ ถึงตกขี้ดินพี่น้องเลย ว่าเป็นอย่างหรอกทำเองกินเอง <laughs> ทำเองกินเอง นี่ ได้หม้อหนึ่งพอดีนี่วางเลย น้องปูจ๋า เปิดแก๊สเลยนะฮะเราจะต้มให้ปูสุกก่อนนะฮะ เราก็ใส่น้ำปลาตามไปก่อน ใส่เลยนะน้ำปลานี่ ใส่เยอะๆเลย เราก็ตามด้วยเกลือนิดนึง น้ำปลานี่จะเพิ่ม มันจะช่วยให้ความนัวนะน้ำปลา แล้วเกลือจะเพิ่มความเค็มปี๊ดขึ้นมาเลยเกลือนี่ มาครับระหว่างรอปูต้มอยู่เรามาทำน้ำปลาร้ากันฮะ โอ้ นี่เรามาทำน้ำเขาเรียกอะไรน้ำส้มตำนะ ส้มตำที่มีแต่น้ำไม่มี มะละกอโอเค <laughs> วัตถุดิบแรกของเราพริกนะฮะใส่เลย ใส่เลย โขลกให้เข้ากันก่อน ซีฟู้ดใส่ปลาแดกมันจะเป็นเหมือนน้ำส้มตำนะครับเปรี้ยวหวานอย่างนี้ ใส่มะเขือเทศนะฮะเพิ่มความหวานกลมกล่อม ก็ผงชูรส ใส่เลยใส่หลายแสบหลาย น้ำปลา ตามด้วยปลาร้า ปลาร้าของไพบูลย์เชฟไพบูลย์ ไพฑูรย์ไม่ใช่ ไพฑูรย์ไม่ใช่ไพบูลย์ <laughs> เฮ้ย นี่ หอมฉ่ำนะ รับรองว่าหอมแน่นอนฮะใครได้กลิ่นนี่ น้ำลายสอนะฮะ น้ำลายแตกแท้ครับแรงนี่ น้ำเราก็ตำเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนี่ เป็นไงสีสันน่าสดไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไว้ครกก่อนนะ แป๊บหนึ่งเอาไปตรงนี้ก่อน นี่มาดูปูเราบ้างนี่โอ้ดูมันดิมันออกมา ฟองฟอดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวโคเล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 ดอง มาเราสุกเรียบร้อยแล้วเราเอาน้ำออกนะ เราจะน้ำปูออกแป๊บหนึ่งขอหาที่เทก่อน หน้าห้องน้ำเลย โอ้ดูมันดิ มันเยิ้มๆครับพี่น้องครับ เหลือน้ำให้คั่วนิดนึงแล้วเราจะเติมน้ำปลาเข้าไป นี่ คนแรงไม่ได้ นี่ ผู้เฒ่าสมัยเก่าพาเฮ็ดครับไอ้ ผ้าขัวปูแล้วขอบหม้อนี่ขาวเป็นคราบเกลือเต็มเลย <laughs> นี่ครับมาเบิ่งผมสิพาเฮ็ด <laughs> นี่คือการคั่วปูฉบับ Supersam <laughs> รอไปอีกนิดฮะ พอได้แล้วเราก็จะแกะส่วนหนึ่งเอาใส่ แบบตำรวมตำใส่กับตัวนี้เลยฮะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็แกะกินกับข้าวได้ แต่น้อยๆผมมักแกะกระดองเราเทน้ำปลาใส่กับ จำคำเข่าแน่นๆจำบึ๊บของแท้พี่น้องเลย โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนสุกเลยก็ได้โอเค เอาละฮะตอนนี้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหเหลืองอร่ามเลย หม้อไหม้เลย <laughs> โอเคหยอกหยอกหอมกรุบเลยฮะหอมมันปูมากตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงผมใส่จานก่อนนะ นี่จานเรา แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ดู วุ่นวายไงไม่รู้ นี่ นี่เป็นไงเป็นไง นี่ โอเค กลับมาบ้านนี่คิดอยากกินก็ได้กินฮะ สีเหลืองอร่ามเหลืองอร่ามดีมาก ดูสิครับทุกคนครับ ปูคั่วเกลือน้ำปลาครับ ปูคั่ว กินกับ อะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรน้ำส้มตำฮะ ปูคั่วกับน้ำส้มตำ แบบนี้ ผม นี่เลยน้ำส้มตำหอมๆปลาร้ากับปู ไปฮะไปกัน เราไปตั้งโต๊ะกัน โอ้โหมานี่เมนูวันนี้เรา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะปู คั่วนะฮะปูคั่วเกลือปูคั่วเกลือปูคั่วเกลือโอ้ยลิ้นพันกันแล้วพี่น้อง กับน้ำปลาร้านะฮะ กับน้ำส้มตำปูคั่วเกลือกับน้ำส้มตำ ทีเด็ดเลย น้ำส้มตำหอมๆปลาร้าปูคั่วหอมๆ โอเคครับผมคลิปนี้ ดูมันเนี่ยดูความมันดิฮะ เซฟที่วันอยู่แล้ว นี่เรามาดูวิธีการกินกันนะ แกะออกเลยนี่อย่างนี้เลยฮะ เป็นชิ้นอย่างนี้เลยอันนี้ปูผู้ฮะ ตามด้วยน้ำส้มตำฮะน้ำปลาร้า สุดยอดจริงๆนี่ อีกสักตัว อย่างของแท้อย่างกับของแท้ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดจริงปู มันทุกตัวครับดูความมันความฉ่ำครับ เนี่ย คลิปปูคั่วเกลือเรา เป็นไงล่ะยั่วปากไหมยั่วปากคนอีสานไหมคนไทยกินไหม <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ สุดยอดจริงเมนูนี้ ใครชอบกดไลค์ครับ คอมเมนต์กันได้ใครเคยกิน อร่อยจริงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าทำอะไรเดี๋ยวเจอกัน